PShome สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำเป็นงานไม้ตกแต่งภายในของ ROCCO นะคะมีตัวไหนบ้างวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับไม้ตกแต่งของ ROCCO กันก่อนค่ะสำหรับ ROCCO นะคะเป็นไม้ตกแต่งภายในวัสดุทำมาจากโพลีเอทิลีนนะคะ ซึ่งเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่ผ่านการรีไซเคิลสามารถขึ้นรูปขึ้นลายได้ตามที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็ทนน้ำทนความชื้นนะคะ แล้วก็หมดปัญหาเรื่องปลวกมอดค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันในส่วนของงานกรอบรูปค่ะ งานกรอบรูปนะคะจะมีตั้งแต่ขนาด 6 ขุนจนถึง 2 นิ้วนะคะลูกค้า ตัวนี้สามารถนำไปใช้ทำงาน built-in ภายในหรือว่ากรอบรูปหรือว่ากรอบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนงานตัวนี้นะคะเป็นงานระแนงตกแต่งภายในของ ROCCO เช่นกันค่ะ วัสดุก็เหมือนเดิมนะคะทำด้วยโพลีเอทิลีนนะคะตัวนี้จะมีความยาวอยู่ที่2เมตร4หรือประมาณ 240 เซนนะคะ ตัวนี้จะเป็นใช้งาน 4 เส้นต่อ 1 ตารางเมตรค่ะ ส่วนงานตัวนี้นะคะจะเป็นงานบัวพื้นค่ะ จะมีหน้ากว้างประมาณ 4 นิ้วยาว 3 เมตร ซึ่งจะมีให้เลือกหลายสี งานบัวฝ้าค่ะใช้เป็นฝ้าภายในนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะมีหน้ากว้างประมาณ 3 นิ้วนะคะ หรือจะเป็นไซส์ 4 นิ้วหรือ 4 นิ้วครึ่งลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นงานบัววงกบหรือว่าซับวงกบจะมีความยาวประมาณ 3 เมตร หน้ากว้างจะมี 2 ไซส์นะคะ ตัวนี้จะมีไซส์ 2 นิ้วกับ 3 นิ้วนะคะ งานบัวเข้ามุมในค่ะ มีความยาว 3 เมตร เช่นกันค่ะ หน้ากว้างประมาณ 1 นิ้วครึ่ง ตอนนี้ก็มีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นบัวครอบมุมนอก ตัวนี้ก็จะมีหน้ากว้างประมาณ 2 นิ้ว ซึ่งจะมีลักษณะครอบมุมใช้สำหรับครอบมุมงานเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเสาบ้านคานบ้านต่างๆ ในงานตกแต่งภายในค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ inbox เข้ามาทางร้านได้เลยค่ะ หรือเข้ามาดูสินค้าจริงที่ร้าน PShome กระบี่ได้เลยค่ะ